Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงษ์มันทะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลคงชาตรี
สวัสดีครับผมนายธนากรวชัย
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอของสารละลายไอโอดีนและแป้งมันนะครับ จะเกิดเป็นสีม่วงเข้ม โดยการเกิดปฏิกิริยาของสารเคมีครับ
อุปกรณ์ก็จะมีแป้งมันนะครับ แล้วก็ สารละลายไอโอดีน แล้วก็น้ำครับ ก็คือเราต้องเอาแป้งมัน ผสมกับน้ำก่อนคนให้เข้ากันนะฮะจากนั้นเราก็จะเทสารละลายไอโอดีนลงไปครับ
คนเลยครับ
เดี๋ยวไหม นี่นะครับพอแล้วปุ๊บ ค่อยๆเปลี่ยนสถานะกลายเป็นสีม่วงนะครับ
อุ้ย มันเป็นสีม่วงได้ไงครับเนี่ยคุณณัฐพล
โอ้โหที่มันกลายเป็นสีม่วงเข้มนะครับ เพราะว่าโมเลกุลของแป้งเนี่ยมีโครงสร้างของพอลิแซคคาไรด์แบบเกลียวนะครับ ซึ่งมันจะสามารถจับกับไอโอดีน และเปลี่ยนโครงสร้างของมันเนี่ยให้เกิดสีม่วงเข้มได้นะครับ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ครับ ซึ่งผลสรุปว่า แป้งมันและสารละลายไอโอดีนเนี่ย ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเปลี่ยนสีกลายเป็นสีม่วงนะครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ